สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับมาสเตอร์อีกครั้งนะครับ แต่วันนี้เราจะพบกันในรายวิชาภูมิศาสตร์ ว่าด้วยลักษณะทางกายภาพเศรษฐกิจและสังคมของทวีปอเมริกาใต้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราจะไปศึกษาเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นในวิดีโอนี้นะครับมาสเตอร์จะแบ่งออกเป็นสอง อี พี ก็คือ อี พี ที่หนึ่งนะครับจะแนะนำในหัวข้อที่ตั้งขนาดอาณาเขตและภูมิประเทศของทวีปอเมริกาใต้นะครับ ส่วน อี พี ที่สองนะครับจะแนะนำในหัวข้อลักษณะภูมิอากาศนะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ ว่าด้วยที่ตั้งขนาดอาณาเขตของทวีปอเมริกาใต้นะครับ ทวีปอเมริกาใต้นะครับ ตั้งอยู่ที่ละติจูด สิบสอง องศา ยี่สิบห้า ลิบดาเหนือ ถึง ห้าสิบหก องศาลิบดาใต้ ลองจิจูดที่ สามสิบสี่ องศา สี่สิบเจ็ด ลิบดาตะวันตก ถึง แปดสิบเอ็ด องศา ยี่สิบ ลิบดาตะวันตก เมื่อพิจารณาจากข้อมูลก็จะพบว่านะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้อยู่ในซีกโลกใต้ และข้อมูลจากลองจิจูดนะครับ ก็จะพบว่าพื้นที่ทั้งหมดของทวีปอเมริกาใต้นั้นนะครับ จะอยู่ในซีกโลกตะวันตก ขนาดของทวีปอเมริกาใต้นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบเจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกนะครับ รองจากทวีปเอเชีย แอฟริกา แล้วก็อเมริกาเหนือนะครับ และก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายสามเหลี่ยมหัวกลับนะครับ เหมือนกับทวีปอเมริกาเหนือเลย อาณาเขตนะครับ ทวีปอเมริกาใต้นะครับ มีอาณาเขตทิศเหนือติดต่อกับทวีปอเมริกาเหนือ ดินแดนทางเหนือสุดก็คือแหลมกายีนัส ทิศตะวันออกนะครับ จดกับมหาสมุทรแอตแลนติก ดินแดนทางตะวันออกสุดก็คือแหลมโกเกรุส ทิศใต้จดกับช่องแคบเดรกนะครับ ดินแดนใต้สุดก็คือแหลมโฟรเวิร์ด ทิศตะวันตกนะครับ จดคลองปานามาและมหาสมุทรแปซิฟิก ดินแดนตะวันตกสุดก็คือแหลมปารินยัส ประเทศในทวีปอเมริกาใต้มีทั้งหมด สิบสาม ประเทศ ประเทศที่มีพื้นที่มากที่สุดก็คือสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล รองลงมาก็คือสาธารณรัฐอาร์เจนตินา มาดูลักษณะภูมิประเทศกันบ้างนะครับ ลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาใต้แบ่งออกเป็นสี่เขตด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่งครับ เขตเทือกเขาสูงทางตะวันตก สอง เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ สาม เขตที่ราบสูงทางตะวันออก และ สี่ เกาะและหมู่เกาะ เขตเทือกเขาสูงทางตะวันตก ทางตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้มีเทือกเขาแอนดีส ทอดตัวเป็นแนวขนานกับชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ตั้งแต่ประเทศปานามาจนถึงเกาะเตียราเดเฟโก เป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลก มียอดเขาที่สูงที่สุดชื่อว่าอากอนกากวา เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแอเมซอน เป็นแนวเทือกเขาหินใหม่เกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนาสกาและแอนตาร์กติก เคลื่อนตัวมุดลงใต้แผ่นทวีปอเมริกาใต้ จึงมีภูเขาไฟที่ทรงพลัง ซึ่งปะทุและเกิดแผ่นดินไหวอยู่ เช่น ภูเขาไฟโกโตปักซี เป็นภูเขาไฟที่ยังมีพลังขนาดใหญ่ที่สุดของโลกในประเทศเอกวาดอร์ นอกจากนี้ยังมีแนวเทือกเขาสูง ยอดเขาสูง พื้นที่สูงชัน และหุบเหวลึกอยู่อีกเป็นจำนวนมาก ที่ราบสูงอัลติปลาโนในประเทศโบลิเวีย ชิลี และเปรู มีเนื้อที่กว้างขวาง อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ สามพันหกร้อย ถึง สี่พัน เมตร มีอากาศอบอุ่นถึงหนาวเย็น มีทะเลสาบหลายแห่ง เช่น ทะเลสาบติติกากา ปัจจุบันมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น ทะเลทรายอาตากามา บริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ในประเทศเปรูและชิลี บริเวณนี้มีกระแสน้ำเย็นเปรูไหลผ่าน ทำให้มีความชื้นปรากฏในลักษณะของหมอก ตั้งแต่ละติจูด สี่สิบเอ็ด องศาใต้ ลงไปจนสุดทวีป มีลักษณะภูมิประเทศแบบฟยอร์ด ยาวตลอดแนวชายฝั่ง เนื่องจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็ง จึงทำให้เกิดลักษณะชายฝั่งเป็นอ่าวเล็กๆ เว้าเข้าไปในแผ่นดิน และมีหน้าผาสูงชัน สอง เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่สำคัญสำคัญสามแห่งได้แก่ ที่ราบลุ่มแม่น้ำโอริโนโก หรือที่ราบยาโนส อยู่ในเขตประเทศโคลอมเบียและเวเนซุเอลา มีเนื้อที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร เป็นแหล่งเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ที่สำคัญ ที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอน เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีต้นน้ำเกิดจากเทือกเขาแอนดีส ที่ราบสูงกีอานา และที่ราบสูงบราซิล เป็นแหล่งป่าไม้เขตร้อนที่สำคัญของบราซิล มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านตารางกิโลเมตร มีแม่น้ำสาขาจำนวนมาก เช่น แม่น้ำนาโป แม่น้ำมารันโย และแม่น้ำอูกายาลี ที่ราบลุ่มแม่น้ำปารานา ปารากวัย อุรุกวัย อยู่ทางใต้ของที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอน บริเวณที่แม่น้ำทั้งสามไหลมาบรรจบกัน มีลักษณะเป็นฉวากทะเล ซึ่งบริเวณปากแม่น้ำมีลักษณะกว้างมากคล้ายอ่าว มีความกว้างประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และยาวประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร เรียกว่าริโอเดลาปลาตา สาม เขตที่ราบสูงทางตะวันออก มีสำคัญสำคัญสี่เขต ได้แก่ ที่ราบสูงเกียนาอยู่ในเขตของประเทศเวเนซุเอลา เฟรนช์เกียนา ชูรินาเม กายอานา และตอนเหนือของบราซิล เป็นเขตหินเก่าที่มีอายุมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านปี เขตนี้เดิมมีระดับความสูงมาก ต่อมาถูกกระบวนการทางธรรมชาติกัดกร่อน กลายเป็นที่สูง เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำที่ไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกหลายสาย มีน้ำตกเอนเจล สูงที่สุดในโลกสูงถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร ที่ราบสูงมาตูกรอสชู เป็นที่ราบสูงในบราซิล อยู่ระหว่างลุ่มแม่น้ำเอเมซอน และลุ่มแม่น้ำปารากวัย เป็นทุ่งหญ้าเมืองร้อน จึงเป็นแหล่งเลี้ยงสัตว์ที่สำคัญ ที่ราบสูงบราซิล มีอาณาเขตระหว่างที่ราบลุ่มแม่น้ำเอเมซอน ลุ่มน้ำปารานา ปารากวัย อุรุกวัย อยู่ในเขตประเทศบราซิล มีอาณาเขตกว้างใหญ่มาก เป็นโครงสร้างยุคหินเก่า ซึ่งเกิดในยุคพรีแคมเบรียน เมื่อประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีมาแล้ว ประกอบด้วยหินอัคนีและหินแปร แต่บางแห่งมีหินตะกอน และบางแห่งมีหินบะซอลต์ที่มีอายุน้อยปกคลุมอยู่ มีการพบฟอสซิลบริเวณที่ราบสูงบราซิล ซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันว่าทวีปอเมริกาใต้เคยเป็นแผ่นทวีปเดียวกันกับทวีปแอฟริกาและเอเชียมาก่อน ที่ราบสูงปาตาโกเนีย เป็นที่ราบสูงเชิงเขาทางตะวันออกของเทือกเขาแอนดีส ไปจนจดชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก อยู่ในเขตประเทศอาร์เจนตินา มีพื้นที่ประมาณหนึ่งในสี่ของพื้นที่ประเทศทั้งหมด เป็นเขตที่ค่อนข้างแห้งแล้ง มีภูมิอากาศอบอุ่น สามารถเลี้ยงแพะได้ดี สี่ เกาะและหมู่เกาะ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปอเมริกาใต้ มีเกาะชายฝั่งและเกาะภูเขาไฟ เรียงรายตามชายฝั่งของประเทศชิลี ตั้งแต่ประมาณละติจูด สี่สิบเอ็ด องศาใต้จนสุดแหลมฮอร์น เรียกว่ากลุ่มเกาะโซโนส เป็นเกาะภูเขาไฟและเกาะชายฝั่งที่เกิดจากการกระทำของธารน้ำแข็ง ซึ่งมีลักษณะเป็นฟยอร์ด ส่วนทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปมีหมู่เกาะเตียราเดลเฟโกและหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ นี่ก็เป็นข้อมูลอย่างคร่าวๆที่เกี่ยวข้องกับที่ตั้งขนาดอาณาเขตและภูมิประเทศของทวีปอเมริกาใต้นะครับ มาสเตอร์หวังว่าข้อมูลที่นำมาให้ในวันนี้จะมีประโยชน์ให้กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ